สหายแสงบุกกกต.นครพนมร้องเอาผิดอีกเศรษฐาปราศัยใส่ร้ายทำภูมิใจไทยเสียหาย 5 พฤษภาคมนายศุภชัย โพธิ์สุผู้สมัครสสเขต 2 จังหวัดนครพนมพร้อมด้วยทนายความเดินทางเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จังหวัดนครพนมเพื่อขอให้สอบสวนเอาผิดกับนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยพร้อมพวกอีก 3 คนฐานทำความผิดต่อกฎหมายเลือกตั้งโดยมีนายสมพล พงษ์พิพัฒน์ผอ.กกต.จังหวัดนครพนมเป็นผู้รับเรื่องนายศุภชัยเปิดเผยว่าสาเหตุที่ต้องออกมาร้องเรียนเนื่องจากนายเศรษฐาพร้อมพวกอีก 3 คนนายจตุรนต์ฉายแสงนายอดิศรเพียงเกตและนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อทำผิดกฎหมายเลือกตั้งขณะปราศัยช่วยผู้สมัครพรรคเพื่อไทยหาเสียงที่จังหวัดนครพนมเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยมีหลักฐานเป็นคลิปบันทึกการปราศัยมีเนื้อหาใส่ร้ายป้ายสีตนและพรรคภูมิใจไทยและเป็นการพูดบิดเบือนข้อเท็จจริงจนประชาชนอาจเข้าใจผิดซึ่งก่อนหน้านี้ตนได้เข้าไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.เมืองนครพนมไว้แล้วเพื่อให้ดำเนินคดีทางอาญากับบุคคลดังกล่าวไว้แล้วจึงนำหลักฐานทั้งหมดไปส่งให้กกต.กลางผ่านทางกกต.จังหวัดนครพนมด้านนายสมพล พงษ์พิพัฒน์ผอ.กกต.จังหวัดนครพนมกล่าวภายหลังได้รับหนังสือว่าทางกกต.จังหวัดมีกรอบเวลาในการพิจารณาข้อร้องเรียนต่างๆแต่ละเรื่องจะต้องพิจารณาสรุปให้แล้วเสร็จภายใน 55 วันหลังจากนั้นก็จะส่งเรื่องให้กกต.กลางพิจารณาวินิจฉัยต่อไปโดยข้อกล่าวหาของนายศุภชัยในครั้งนี้ได้กล่าวหาว่านายเศรษฐาทวีสินและพวกได้กระทำผิดต่อพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่ 2 2566 มาตรา 12 แก้ไขเพิ่มเติมประกอบกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 2561 มาตรา 73 วงเล็บ 5 ที่ได้ระบุไว้ว่าห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครผู้อื่นหรือบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใดให้งดเว้นการลงเสียงให้ผู้สมัครหรือบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใดหรือการชักชวนให้ไปลงคะแนนไม่เลือกผู้ใดเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยวิธีการดังต่อไปนี้วงเล็บ 5 หลอกลวงบังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จหรือจูงใจให้เข้าใจผิดด้วยคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองขอให้กกต.ลงโทษผู้ถูกร้องตามพระราชบัญญัติรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฉบับที่ 2 2566 มาตรา 12 ประกอบพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 2561 มาตรา 73 วงเล็บ 5 และระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 2561 ข้อ 18 วงเล็บ 3